ที่เมือง pattaya จังหวัดชลบุรี มีอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวใหม่นะคะ ที่กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ในช่วงใกล้เทศกาลฮาโลวีนกับนิมิตรบาร์ค่ะ ร้านนั่งชิลแนวคอนเซปต์หลอนสุด create เพิ่งจะเปิดให้บริการได้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ แต่กลับสร้างกระแสในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเอกลักษณ์การตกแต่งและเมนูเครื่องดื่มที่ไม่เหมือนใคร ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะ บรรยากาศภายในร้านนิมิตรบาร์ ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณหลังนำชัย pattaya กลาง ถูกเนรมิตให้เป็นบาร์สไตล์ไทยผสมผสาน บ้านร้างคูหาเล็กๆ โดยเก็บรายละเอียดทุกจุดอย่างพิถีพิถันค่ะ ทั้งศาลไม้โบราณ เครื่องเซ่นโครงกระดูก ธูปเทียนกะโหลก และแสงไฟสีแดงสลัว ที่ช่วยสร้างอารมณ์หลอนให้กับผู้มาเยือน ที่บริเวณด้านหน้าร้าน มีศาลจุดกรวดน้ำให้ร่วมอธิษฐานก่อนดื่ม ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของร้านนี้นะคะ นอกจากความโดดเด่นด้านการตกแต่งแล้ว เมนูเครื่องดื่มของร้านยังเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ที่สอดคล้องกับธีมความหลอน เช่น สาธุค็อกเทล สวดสามจบ สุราผีบอก น้ำแดงเจ้าที่ รำถวายรถ และปลงสังขารค่ะ ทั้งหมดเสิร์ฟในภาชนะสุดแปลก อย่างโกศจำลองและขันน้ำมนต์ เพิ่มความสมจริง และกลิ่นอายความเชื่อแบบไทยๆ เจ้าของร้านเผยนะคะ ตั้งใจตกแต่งและออกแบบทุกรายละเอียด ด้วยความเคารพต่อวัฒนธรรมความเชื่อ และความชอบพร้อมสร้างบรรยากาศให้ผู้มาเยือน ได้สัมผัสความสนุกแบบมีเอกลักษณ์ และยังสามารถสวมชุดธีม เช่น สไบตานี ชุดหมอธรรมพ่อหมอ เทวดา เพื่อร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก แม้จะเป็นร้านขนาดเล็กเพียง 5 โต๊ะเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นจุดเช็คอินใหม่ที่ได้รับความสนใจ จากทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึง ในวันที่ 31 ตุลาคมนี้สำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ความหลอนสุดครีเอทีฟสามารถแวะได้ที่นิมิตรบาร์ค่ะ หลังนำชัย pattaya กลาง เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 2 นาฬิกา ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ของ pattaya ที่รวมความบันเทิงความเชื่อ และความหลอนเอาไว้ในที่เดียวอย่างลงตัวค่ะ